กับสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มซองป้าเม้า วันนี้อากาศร้อนที่สุดเลย อากาศร้อนเนาะขอทักทายสบายดี ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องชาวลาวเฮาก็ดีเนาะกลับมาบ้านมาเมืองหลายนั่นแหละเนาะเพราะว่าเทศกาลสงกรานต์กลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมือง คลิปนี้เนาะ แล้วก็สิสนทนากับ เอฟ ซี เนาะเพิ่นคอมเมนต์เข้ามา ว่า ข้อยคิดว่าป้าเม้านี่ อยู่เป็นโสดและดีเพิ่นว่าเนาะ เพื่อนก็ลังใหญ่เพิ่นว่าหน้าก็มีเฮ็ดเพิ่นว่ามีหน้าก็มีเฮ็ดกินเพิ่น <laughs> เพิ่นเว้าก็แม่นเนาะ เพิ่นเว้าก็แม่นพี่น้องเอ้ยมีขาเสียแหละเสียให้อยู่เป็นโสด เอฟ ซี คนนี้เนาะเชียร์ให้ป้าเม้าอยู่เป็นโสดดีคือกันนะเพิ่นว่าความคิดของเพิ่นว่าอยู่เป็นโสดก็ดีเพื่อนก็มีอยู่หน้าก็มีเฮ็ดกินว่า ก็แม่นความเพิ่นเนาะแม่นอีหลี <coughs> ก็เป็นการดีอะไรเนาะเพิ่นเพิ่นเว้าแบบนี้ก็ ลางเทื่อก็ หัวใจมันพาหาวเห็นผู้บ่าวไปเต้นตึงๆเนาะ <laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อเว้าเล่น ได้กาเซียมาแบบนี้ก็ห่วยเนาะ มันก็ฮึดให้อยากโสดได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าความโสดนี่มัน มันมีส่วนที่เฮ็ดให้เฮาสบายเนาะ หนึ่งมาสะดวกสบายสะดวกสบายเฮาไปไสก็ สะดวกมันบ่มีผู้คัดคอเฮามันบ่มีผู้เว้าเนาะเฮาอยากไปไสก็ตามใจเฮา คือเฮาเฮ็ดคลิปนี่เฮาอยากไปถ่ายอยู่ไสเนาะเฮาก็ไปอยากไปซอยงานซอยการอยู่ไสเฮาก็ไป เฮาบ่ต้องมาห่วงว่าหนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวกับปลาเนาะ เวลาเฮามีเวียกเฮาก็ไปโลดไปกินหนาเนาะพอไปซอยงานนี่เฮาก็กินอยู่เฮือนงาน ไปซอยเวียกอยู่ไสเฮาก็กินอยู่หั่นเพราะมันมัน มันโตคนเดียวมันสะดวก แม่นอยู่เพิ่นเว้ามานี่ห้วยมันเฮ็ดให้ป้าเม้าฮึดอยากโสดได้เนาะอยากโสดไปตลอดได้เนาะ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ แต่คนเฮามันก็ มันบ่สิ้นสุดนะถ้าผู้ใดตัดได้ก็อยู่เป็นโสดก็ดีเนาะแต่ แต่ว่าส่วนหลายมันก็ คิดคิดเป็นอยู่แต่แต่เฮ็ดบ่ได้เนาะ ส่วนหลายก็อยากมีคู่มีหยังบ่จบบ่สิ้นนะกิเลสเนาะ ไผคือกันป้าเม้าก็คือกันนั่นแหละเนาะ เบิดทุกคนก็สิคือกันเบิด แต่ส่วนหลายอะนะส่วนน้อยนี่สิคิดว่าสิเป็นโสดนี่มันน้อย มันเป็นความสะดวกสบายแต่ว่าคนเฮานี่บ่บ่บ่ค่อยสิเอาเนาะในในเรื่องนี้ในเรื่องที่ว่าครองโสดนี่นะ นอนก็สบาย ไปมาก็สะดวก กินอยู่ก็สะดวก มันบ่มีผู้ใดที่มา ขัดมกขัดใจเฮาเนาะ ป้าเมาก็ว่ามีข้อดีหลายอีหลีได้ อันสำหรับว่าความเป็นโสดนะ เฮาอยากไปม่วนอยู่ไสก็ไปไปจวดอยู่ไสก็ไป ไปคุยกับไผก็ได้บ่มีไผเว้าเนาะแต่ว่าขอเพียงแต่ว่า อย่าอย่าอย่าไปคุยกับผัวเขาเด้อยันเมียเขาหาย <laughs> อันคนโสดคือกันนี่ก็สบายเนาะ สบายไป ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะนำ เอฟ ซี เพิ่นที่ ออกความคิดเห็นมาว่า ข้อยคิดว่าป้าเมาอยู่เป็นโสดแล้วดีเพิ่นว่า เพราะว่าเฮือนก็มีอยู่นาก็มีเฮ็ดเพิ่นว่าอันนี้เป็นความคิดแบบ สบายเนาะสบายอีหลี คันผู้ใดตัดได้นี่สบายอีหลีเพิ่นเพิ่นเว้ามานี่เนาะ แต่คนส่วนหลายมันบ่อยากเอาความสะดวกสบายใส่ใส่ ใส่เจ้าของนะในในทางนี้ คันเฮาเฮ็ดได้นะ คันเฮาเฮ็ดได้นี่ชีวิตมันสิสบาย แม่น ก็ดีเนาะแต่แต่ว่าข้อดีมันก็ มีหลาย เฮาสิไป ไสมาไสก็บ่ต้องเป็นห่วงเป็นใยว่า ผัวเฮาสิกินหยังอยู่เฮือนผัวเฮามาหรือยังเนาะ เวลาเฮานอนนี่ก็สบายบ่บ่บ่ต้องมีไผมากวนมากวนใจ สบายหลายแนวเพิ่นแนะนำมาก็ ดีเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ ก็หลายคนก็หลายคิดได้เนาะ หลายคนก็หลายคิดคิดบ่คือกัน แต่ว่าคิดแบบใดก็ดีเบิดหั้นล่ะ ดีแบบใดดีที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเฮาได้รู้ว่าความคิดเพิ่นเป็นแนวใดหั้นนะ ก็มี ก็คลิปที่ ป้าเมาก็สิตอบตอบไปเนาะตอบตอบไปตามคำคอมเมนต์เด้อพี่น้องช่วงนี้อากาศร้อนหลายเนาะก็บ่ได้ไปทำคลิปอยู่ไส บ่ได้ไปถ่าย ซอยเรือผู้ใดในช่วงนี้เนาะ สิอยู่เฮือนหยิบผ้าตัดผ้า ตัดผ้าหาเงินอยู่เฮือนพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดเวียกก็บ่ได้หลาย ได้เทื่อน้อยมันร้อนแห้งเอาโตสิบ่รอดแล้ว นอนพักผ่อนอุลู่ไอแล่อยู่แมบอยู่ อันนี้ว่าความจริงแมบขึ้นแมบลงนี่มันร้อน จนเอาผ้าเอาผ้า เอาผ้าสูบน้ำมาเสร็จมันร้อนแห้ง สองวันแล้ว สองวันเลย นี่ป้าเมาเอาผ้าสูบน้ำแล้วก็มาเสร็จ เสร็จเสร็จเสร็จ มันบ่อยากรอดอีหลีป้าสองวันนี่มันเกินแม่งว่ะ แล้วก็เฮาก็อยู่ในอันเตารีดอีก เตารีดผ้าอยู่นั่งอยู่ในจักรนะใส่สมาธิเนาะ เฮาเฮาเฮ็ดงานเฮาก็ใส่สมาธิ มันก็ฮ้อน ฮ้อนก็อย่าสิอดเอาเนาะคันซั่นบ่มีเงินใช้เด้เนาะเพราะว่ามันเป็นอาชีพ อาชีพของป้าเม้าหน้าแล้งหน้าหน้าหน้าพ้นนี่สิเฮ็ดนา เฮ็ดนาเนาะหน้าแล้งนี่สิเน้นหยิบผ้า หยิบผ้าเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักเฮ็ดนา วันนี้มาเสริมอีกก็เฮ็ดช่อง YouTube นี่แหละพี่น้องเฮ็ดช่อง YouTube แต่ว่ายังบ่เป็น ช่อง YouTube นี่ สำหรับโตของป้าเม้าเองยังบ่ได้ได้เป็นกอบเป็นกำดอกเนาะอ่าสำหรับเฮ็ด YouTube นี่ มีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นอกเห็นใจเพิ่นก็ให้มาเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าคันได้มาป้าเม้าก็สิออกคลิปเนาะออกคลิปให้เบิ่งว่าไผให้ป้าเม้านะ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยส่วนหลายได้แต่ซอยเหลืออันพี่น้องชาวบ้านเฮาแต่สำหรับโตของป้าเม้าเองนี่บ่บ่สู้ได้ดอก แต่ว่าเฮาก็ต้องมาเน้นมาเน้นเฮ็ดงานหยิบผ้า พอได้ใช้ได้ซอยได้เลี้ยงชีพเนาะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนั่นแหละ อ่ะคลิปนี้เนาะป้าเม้าจะขอ จบไว้ไว้ขอจบไว้สำนี้ก่อนตอนส่วนที่ป้าเม้าว่าป้าเม้าสิพาออกไปเบิ่ง ร้านข้างนอกเนาะน้องหนึ่ง น้องหนึ่งอยู่กับแม่อยู่ด้านนอก ก็ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะผู้ที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะป้าเม้าสิ อ่าหยุดสนทนาเรื่องเรื่องนี้ไว้ซะก่อนเนาะเรื่องที่ว่า ค่อยคิดว่า ป้าเม้าอยู่เป็นโสดละดีเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังซี่แหละเนาะอ่ะป้าเม้าสิสนทนากับเพิ่นสำนี้ก่อน และคลิปหน้าสิมีหยังป้าเม้าก็สิ สิสิสนทนาไปเนาะคันคันผู้ใดคอมเมนต์มาเป็นใจความแบบเป็นตาตอบหั้นนะ หรือว่าเป็นเป็นเป็นประเด็นแหน่ป้าเม้าก็สิตอบไปเนาะ อ่ะป้าเม้าสิพาไปชมด้านนอกเด้อ น้องหนึ่ง
อ่ะย่างมา ย่างมา
น้องหนึ่งเอ้ยคือห้องหายโยเยแท้ลูก
ย่างมา สบายด
สบายดีี
สบายดี
สบายดีตู้เอ้ย
โอ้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 
ตู้เอ้ยบายดี น้องหนึ่งห้อนแห้ง น้องหนึ่งห้อน
เออเออเออ โอ้
น้องหนึ่งห้อนได้แม่เอ้ย น้องหนึ่งจากย่างเลยได้ บ่ลูก แม่เอานอนหายอึกกระถึก
บ่อยากนอน
แม่เอาลูก เออ ไปเลาะ ไปเลาะแม่เอ้ยพาน้องหนึ่งไปเลาะแม่เอ้ย เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยคันแขวเด้
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ลูกใช่โอ
อืม อืม อยากไป้ หาเวลา
โอ้หอดเวลาย่างบ่ลูกบ่
เอิ้น
หอดเวลาย่างบ่
แม่เอื้อยทกหย่างแกเบิ่งดู
หนึ่งเอ้ยหนึ
เออ่
ง
อะ
หนึ่งเอ้ยหนึ่งมึงดูฝน
ทกหย่าง สามคนเฮียนหย่างตะกี้เนาะสองเดือนเขาละลากขาไปเพิ่นน่ะหย่าง
สบายดีตู้เอ้ยสะ
สบายดี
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 สบายดีพ่อตู้แม่ตู้
ไหนไหนไหน
สบายดีป้าลุงเอ้ย โอ้ย จะแม่นเจ้าใช่ว้ายจะแม่นเจ้าเด้ จะแม่นเจ้าเด้ พาไปเลาะโลด พาไปเลาะโลดมันพูดได้ได้ได้
ไป
เสียงไห้เอื้อกระถึกแมวนอนบ่ยอมนอน
ตื่นแต่หึงหุ่นน่ะเนาะ แล้วเพิ่นสินอน
<laughs> ตื่นแต่เฮิงก็ได้มันฮ้อนมันบ่อยากนอนเนาะ
มันฮ้อน
ใช่ เท้าหนึ่งบ่อยากนอนเท้าหนึ่งบ่อยากนอน อากาศมันฮ้อนเนาะ ขนาดค่ำแล้ว ค่ำแล้วก็ยัง ยังแดดอยู่ ฮ้อนอีหลีมื้อวานนี่กับมื้อนี้ฮ้อนแห้ง ฮ้อนจนแบบว่า ฮ้อนจนป้าเมาได้เอาผ่าน ผ่านพื้นหน่อยๆไปสูบน้ำมาเสร็จโต ป้าโธ่ ไผก็โอ้ยเอโอ้ยเอ ไผ น้องหนึ่งก็โอ้ยเอโอ้ยเอ
ผู้ชาผู้ชาจ่อย
โอ้ยเอ บ่ไหวแล้ว
ผู้ชาจ่อยเฮือนไอ้คิด
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วเด้ บ่ไหวแล้วเด้
หาเมื่อกินสม แล้วเขาก็
ยำคำมาเด็กๆมาอีกแล้วสบายดี
สบายดีป่าลุงสบายดี สบายดีค่ะ
โอ้ โอ้ย
สบายดีป่าลุง
เออสาวเดือน
สบายดีป่าจุน
โลกเอโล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 
โพน
สบายดีพี่น้องพอเล่นนักตั้งสถิตพี่น้องเพิ่นเพิ่นเมื่อยเพิ่นได้กินข้าว
ฮะ
เพิ่นได้กินข้าว
โตมาแต่เล่นนำจารคิด
แม่น
เพิ่นกินข้าว
เมื่อกะเสีย
ฮะ
ครับเมื่อกะเสียซาซาแพงซะก่อน
ไผสิแวโตนะ
อืม เราหักกระตื่นนี่นะ
เออ จารคิดนะฮะกระตื่น
อืม
เมื่อย
เมื่อย
ป้า
มันฮ้อนสั่น อืมถ้าเกิดบ่ไหวสั่นมันฮ้อนเกินโพด
บ่อยากสิเว้าเนาะเฮ้ยเอาเมียไปเอาเมียยำฮ้อน <laughs> เลยปบขึ้นมาบ้านพี่วะ
อืม ว่า เออ ว่าว่า
ไปกินเพื่อนเดียว ไปกินเพื่อนเดียว
เพิ่นเป็นได้เพิ่นสบายดีอยู่
อืมสบายดี
เพิ่นเพิ่นบ่ได้จมบ่เจ็บนั่นเจ็บนี่บ่
อืม
อืม
จะฮ้อนอย่างเดียว
นี่แต่ฮ้อนอย่างเดียวเออใครอยู่ซะ
ถ้าตัวฮ้อนฮ้อนพักพักก็ฮ้อน
นึกนึกว่าเจ็บนั่นเจ็บนี่อีก
อืม
ใช้สบายดีดูน้องฟิว กับฟิวน้องเดียวสบายดีดูลูก
มันดีเด้อหมอนี่
สบายดี
มันจะต้องแน่
เอา
ไว้ไปไปลงไว้
เอา สบายดีดูลูกฟิว
ไว้
ฟิวน้องแพรว่าสบายดีแหละได้
อืม อืม
เอามึงดูฮะ แน่น้องฟิวแย่แล้วบาดนี้ เอิ้นหาน้ำอีกแล้ว
เออ
ตัวสีเมื่ออะไรเฮ้ย
มาเชียร์ไป
เออสีเมื่อแหวสาวแพง
อืม
เออแหวก็แหวซะ
คือครับมือพักผ่อนตัวเพื่อนมือ
มื้ออื่นตัวสิทู่เฮือน อ่ะคลิปนี้เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็
โอ้ลายมือได้แบบตัว
ป้าเมาสิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเมา
เนาะ
ทำได้ดี
<laughs> เฮ้นแม่ว่า
ไปน้อง
สบายดี
เออ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอนโต
สวัสดีครับป้าเมา
อืม
โอ้ยหลานสาวก็ได้
ว้าวคือตัวกันสวัสดีครับ
มาแต่เล่นนำจารคิด
เอ็นนะครับผมจะไปเป็นแฟนกับคุณนะครับ
ป้าเมาขี่รถไปผ่านสาวแพงมา มันห่อนแห้งยางบ่หอดแต่ว่าเมื่อย แต่เว้นพุ่น
โดให้ เอาไอ้ดีโด
ขอให้ ขอให้ท่านผู้ชมเนาะทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชมจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อพอกันคลิปหน้าเนาะ